มาที่ พญานาค นี่เดินนี่เห็นไหมลายโค้งเลย แล้วจะถึงตอนไหนเนี่ยเรา เดินก็ไม่ค่อยจะไหวจะด้วย ถึงยังตุไปทางไหนอะจ่าไปซ้ายฝา
นะอยู่นี่ อยู่ข้างหลัง
ซ้ายซ้ายป้าซ้ายซ้าย
ไปซ้าย
ซ้ายซ้ายขวาตกน้ำ
ซ้ายเหรอ
ดูทางด้วยเดินอ่ะ เหี้ยเอาไป
ไม่เคยมา โอ้ถึงแล้วถ้ำพญานาค
เดี๋ยวแยกกัน น้องหันอย่างนี้ถือ เอ๊ยืนตรงนี้
ไปข้างหน้า แค่เดินไป
จับโฟกัสเร็ว ผมบอกแล้วไงว่ากล้องผมมัน นี่เดี๋ยวแป๊บนึงจะเอาอะไร
อะไร
ไปไหนอ่ะยากจริงๆ
โฉบไปโฉบมา
โฉบไปโฉบมาแล้วกล้องผมจับโฟกัสเร็ว
ไม่มีอะไรให้ ไม่มีอะไรให้
บอกว่าเป็นไว้ก่อนนะ
ควร
ไปเหมา
นี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนสองคนมานี่ก่อน
เรียกเจ้มาไปเรียกเจ้มาเลย